ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ผมคนนึงที่เกม Infectious ไฟว์ xWays คุณผู้ชมในค่าย Nolimit City ก็เคยเล่นไปแล้วแต่ลืมไปแล้วว่ารูปแบบเกมเป็นยังไงวะ อ๋อไอตัวพ่อมดข้าจำได้ข้าจำไอพ่อมดนี้ได้ แต่ว่ารูปแบบเกมจำไม่ได้นะแต่รู้รู้ว่าไอตัวพ่อมดเนี่ย มันจะทำอะไรสักอย่างเอง อ่าเดี๋ยวนะเจ้าตัวขอมาว่าไงนะ ซื้อกี่รอบก็ได้อยากเห็น X-Way แน่นๆเห็นน้องมันเล่น เข้าแน่นๆเลยว่างั้นโอเค อืม สองหมื่นสองพัน มันจะเป็นพ่อมดข้าจำได้ว่ามันจะเป็นพ่อมดโอ้มีสองอันว่ะเขาไม่ได้บอกด้วยเลือกแบบไหนอะ เอาถ้ามาทั้งทีแล้วก็เอาสุดๆไว้ก่อนนะคุณผู้ชมมา เนี่ยไอตัวพ่อมดทองเนี่ยแหละข้าจำได้มันเป็น วาย ใช่ปะ ต้องดูนี่มันมาทุกแถวมั้งถ้าจำไม่ผิดอะหรือว่ามันเป็น วาย หรือเป็นตัวแพงไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม อ๋อแล้วก็มี วาย ล็อกเพิ่มตัวคูณ โอ้ X-Way สวย อันนี้ดีอยู่ อันนี้ดีอยู่คุณผู้ชม เท่าไหร่วะเนี่ย แต่ไม่รู้มันดีมากไหมอ่ะ รวมพลัง ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ไม่ได้แพงเลยเนี่ยไหวสอง X-Way มาวะแต่สุดท้ายไม่มีจบเลยแห้งเลยเองแต่สุดท้ายไม่มี อย่างน้อยเองต้องเป็นฟ้าประคายเด พันสองร้อยเก้าสิบหก มันต้องได้ไหวเพิ่มไว้เอง ถ้าจำได้เกมเนี้ยเนี่ยมันขึ้นอยู่ไอตัวนี้แหละมีแค่ไอพ่อมดเนี่ย อันนี้คือเราได้แค่วายแค่ตัวเดียวถ้ามีเพิ่มให้เราอีกสักตัวจะดีกว่านี้ สี่หมุนสุดท้ายปึ๊บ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 โบฮะ หนึ่งร้อยสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บโบ สองหมุนสุดท้ายโบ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 อ้าวรอบนี้จ่ายคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ได้แพงนะ วิธีการจ่ายไม่ได้เยอะแปดร้อยแปดสิบแปด เองเท่าไหร่วะเนี่ยหมื่นนิดนิด อ่ะให้เราเล่นจนหมดตูดแล้วกัน สู้ไปเรื่อยๆจนหมดตูดก่อนถ้าข้าพาเองไปดูอะไรดีๆไม่ได้เดี๋ยวพาเดี๋ยวเดี๋ยวข้าพาไปดูของชาวบ้านชาวช่องเขาให้ มีงบอยู่แปดหมื่นคุณผู้ชม วายมา จริงๆวายมันมาได้อีกนะแต่เราไม่ได้เท่านั้นเองอันนี้หลายวิธีการจ่ายแต่ก็ไม่เท่าไหร่เหมือนเดิม ยังเยอะไม่พอ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มันต้องได้ X-way เอง มันต้องได้ X-way ปับปับเออ X-ray มาแต่โบอันนี้ก็คือแห้งเลยคุณผู้ชมมาแต่โบ มากับนุ่นแล้วก็มากับโบ โบอีกแล้ว โบร โบไหมโบอีกแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมคือมันมันโบใบดอกแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกต่อให้มันมามันก็ไม่ได้จ่ายอยู่แล้วนะ ช็อตที่ X-ray ลงอ่ะเองอย่าโบแค่นั้นเอง เนี่ยมันก็ไม่ได้จ่ายแล้วต่อให้มันมาครบทุกแถวนะ สามหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้าย และหมุนสุดท้ายคุณผู้ชมปุ๊บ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 โบ อู้กินยับ วันนี้ได้แค่ ห้าพันหก สำลักความเค็มกันเลยทีเดียว ซื้อสองหมื่นได้ห้าพัน เราแม่งไม่ได้วายสองตัวสักทีเลยเนาะ มันมาได้นะคุณผู้ชมวายเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากำหนดไว้ไว้ว่าจะต้องมาตัวเดียวนะ มาได้หมดอะแต่มันไม่มาเท่านั้นเอง นี่ไงมาละ ปะโทก็จะมา ไม่โบด้วยแต่ก็ยังไม่แพงคุณผู้ชมยังไม่มี X-ray ไม่แพงไม่แพง สามพันเก้าสิบสี่ X-ray มีไหมไม่มีอ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะบิ๊กวินสวยๆทุกตาถ้าเรามี Y เนี่ยมันอย่างน้อยมันก็คูณสองสองตัวเอง โบว่าละมาปุ๊บโบปั๊บ ไม่ตายเถอะโรบิน นะ ไม่มา X-ray ไม่มี อ่ะหลายวิธีการจ่ายแต่ว่า ก็ไม่เท่าไหร่เหมือนเดิมคุณผู้ชม สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ รวมพลังกันแล้วได้แค่นี้เพราะว่า X-ray มันมันโบฮะ สองหมุนสุดท้ายโบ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  โบฮะ หมุนสุดท้ายท้ายสุด X X X โบโอเค ขาดทุนอีกแล้วเจ๊งทุกเปิดเลยทุกไม้เราเองเฮ้ยนี่เราจะเจ๊งจนหมดตูดเลยไหมวะ แต่ก็ได้นะ แล้วแต่เองเลย ล็อกกันโหลด โอ้รอบนี้ว่าไปอยู่แถวสามด้วยโอ้คูณสามคุณผู้ชม โบ X-ray มาโบ X-ray มามันก็ต้องโบอยู่แล้ว X-ray มาโบ แล้วสุดท้ายโบ โอ้ยตายทูโรบิน โบร เนี่ยเองลองคิดสภาพดอกสวยๆแบบเนี้ยอันนี้ข้าจะวาดฝันให้เองดูเห็นดอกสวยๆแบบเนี้ยถ้ามี X-ray อ่ะมันก็จะแยกแบบปุบปับปุบปับตุบตับตุบตับวิธีการจ่ายเยอะแยะมากมายมันก็จะตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์คุณผู้ชมบ้านแตกสาแหรกขาดกันเลยทีเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยถ้า X-ray มันมาแต่มันไม่ไงมันไม่เกิดขึ้นไงเอง พอ X-ray มาปุ๊บมันก็จะโบ สามหมุนสุดท้าย สองหมุน อือหือถ้าอยากดู X-ray สวยๆ เดี๋ยวข้าพาไปดูของชาวบ้านชาวช่องเขาเอง ไม่เป็นไร ได้เห็นได้เห็นแน่นอน ดูแล้วข้าน่าจะหมดว่ะ ซื้อไป เอามา อย่างน้อยถ้าจะเจ๊งนะขอสักเก้าพัน สักหมื่นหนึ่งให้ข้าได้ไปต่อ จะได้ซื้อได้เปิดหนึ่ง X-ray มาโบ โบทันทีที่ X-ray ลง โอ้ให้ตายเทโรบิน โอ้ยมันไม่ให้เล่นต่อด้วยเนี่ย เก้าพันไม่ถึงหรอกเอง ดูจากสภาพสภาพเปิดนี้แล้วน่าจะกินเต็ม หรือสี่หมุนแล้วเนี่ยตังค์เพิ่งได้มาสองพันสามพัน สองหมุนสุดท้ายวายก็ไม่มาคุณผู้ชม บิ๊กวินก็ไม่มี โอ้เล่นต่อไม่ได้ว่ะ X-ray มาแต่โบหมุนสุดท้ายท้ายสุด หนักเลยว่ะเปิดนี้แม่งกินเต็ม วายมาทำไมก่อนอันนี้เราหมุนเพิ่มนะเอง เอาดีช่วยช่วยกันหน่อย กดข้ามแม่งเลย ไม่พอไม่พอซื้อ ต้องการ เก้าพัน มันให้มา แปดพัน ซื้อต่อไม่ได้เอาไงอะ รถเบ็ดก็ไม่น่ามันอะ ไปหมุนธรรมดาให้หมดตูดเดือเผื่อฟลุก เบ็ดพันไป เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก แล้วเราค่อยไปดูของชาวบ้านชาวช่องที่เขาเล่นกันเหมือนอยู่คนละโลกกับเราคุณผู้ชม ไปไปสร้างแรงบันดาลใจก่อน สมมติถ้าเข้า free game นี้ อือฮึสามตัวนี้เริ่มเจ็ดหมื่นห้าสี่ตัวนี้แสนสี่ ห้าตัวนี้ free game มูลค่าห้าแสนห้าหมื่นห้าพันแม่ มามามาสร้างแรงบันดาลใจ จริงๆเอง big win ก็ได้นะ big win มาค่าก็ไปซื้อแล้วถ้าเองให้ให้ค่าตังค์เด้งขึ้นไปสักสองหมื่นสองอ่ะ หมุนธรรมดาแทบไม่จ่ายเลยคุณผู้ชม หมุนเอาตังค์ทิ้งอย่างเดียว เอาหมด เอาหมุนเศษได้อีกตาหนึ่งเจ็ดร้อย หมด เอามาไปดูของชาวบ้านชาวช่องเขาเดี๋ยวคุณผู้ชมจ่ายสูงสุดที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่าจากเดิมพันนะเกมนี้ ไปดูของชาวบ้านชาวช่องที่เหมือนเล่นกันคนละภาคกับเราคุณผู้ชม มันเริ่มต้นที่สาม scatter ด้วยซ้ำไป แน่นอนมันก็เลือกทางขวาคุณผู้ชมเสี่ยงสุด เดี๋ยวมันต้องเก็บ X-ray หรือ Scatter หรือ Y อะไรสักอย่างละมั้งเพื่ออัปเกรดไปให้เล่นอ่าเป็น Scatter ทีนี้มันก็จะเป็นแบบเราละอ่านี่คือฟีเจอร์เดียวกับเราคุณผู้ชม มันเล่นแบบถูกแต่มันอัปเกรดเป็นแบบเราได้คุณผู้ชม มีหมดอะ Y ทุกแถวเองเชื่อข้าดิ มาครบสามแถว อืมหืมสามตัวโคตรทีเถอะนะกูเล่นมาเต็มที่ได้แค่สองตัว ยังไม่สุดเองมันต้องมี X-ray ลงสวยๆงามๆเพิ่มเมื่อเพิ่ม Y ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งอะค่ะว่าต้องมี เดี๋ยวแถมให้ X-ray มายังอะมาแล้วจ้ามาแล้วลูกจ๋าดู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  สิ่งที่เราไม่มีวันได้เห็น นี่คือสิ่งที่เราไม่มีวันได้เห็นคุณผู้ชมสิ่งที่อยู่กันคนละจักรวาลกับเรา เป็นแค่จักรวาลคู่ขนาน อันนี้คือสิ่งที่เราเจอ เนี่ยเราเราได้แค่ฉากรวมพลังนี่ เขาไปสุด อันนี้เป็น big win สูงสุดของมันคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูฉากตอนมัน max win กันอีกทีนึงนะเดี๋ยวมันจะมีจบ max win ด้วย ยังจะได้วายเพิ่มอีกเหรอ โอ้โห ถามจริงมีเคยมีใครเคยได้ไหมเอาเฉพาะพวกเองที่ดูข้าเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยวะเอาความจริงมาพูดกันนะเองมันมีใครเคยได้ไหมแบบเนี้ยถ้าถ้าเคยได้มันต้องมันต้องมีประเทศไทยขึ้นมั่งละ โอ้โหมึงยังจะได้วายเพิ่มอีกเหรอขออภัยในคำหยาบ อิจฉาล้วนๆ มันเบ็ดหนึ่งอุ้ยนี่ยังไม่สุดนะเองเท่ากับมันต้องได้ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้ามึงยังได้ไหวเพิ่มอีก มันต้องได้ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้ายูโรเพราะมันเบ็ดหนึ่งยูโร ยังไม่ใกล้เคียงเลยเนี่ยยังมันเดี๋ยวมันต้องมี X-ray สับสวยๆโอ้มึงยังจะได้ไหวเพิ่มอีกเหรอ X-ray ลงให้ด้วยเอาว่าเอายังอีก มันต้องได้ห้าหมื่นเอง มายัง X-ray มายังยังได้ไหวเพิ่มอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดตัว กูซื้อไปกี่รอบ กูได้หมุนละตัว อืม นี่ไงมาแล้วลูกจ๋าสับสับโชะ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 โบ๊ะบะกันเข้าไป แรกแรกแรกๆเข้ามาดูเนี่ยดูว้าวนะหลังๆดูแม่งเริ่มหมั่นไส้ เหมือนเล่นกันคนจักรวาล เอายังคุณผู้ชมยังไม่ตันมาอีกอะ X มาอีกเขาว่าต้องมีอะ Y ต้องมา X-ray ต้องมี ใกล้ละอีกหนึ่งหมื่นแปดพันเอ้ยไม่ใช่หมื่นแปดอีกสอง สองหมื่นสามเอามาแล้ว Y ดีว่ะ แม่งหมุนทีละสามพันแปดร้อยแปดสิบสองเท่าจากเดิมพันนะโห มาอีกเนี่ยดู มาอีกสองพันเก้าร้อยสี่สิบเท่าจากเดิมพัน หมุนสุดท้ายเนี่ยมันต้องมี X-ray อ่ะเขาว่านะสับให้ตันซะ ว่าแล้วสอง X-ray ไปเลยละกันเต็มคาราเบล จบแม็กวินเกมไม่จ่ายแล้วคุณผู้ชมอันนี้คือฉากจบ อยากรู้ว่าคนที่มันได้แม็กวินมันจะรู้สึกยังไงวะ End of days ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่าจากเดิมพันมันก็คือหัวเราะ มันหัวเราะเรานั่นแหละคุณผู้ชมว่า เองมันไม่มีวันได้หรอกแล้วก็ฮ่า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 ใส่เราโอเค หาคนไทยไม่เจอนะคุณผู้ชม ไม่มียูโร จี พี บี นี่คืออังกฤษเงินปอนด์น่าจะใช่อันนี้ยูโรเงินปอนด์ บี อาร์ แอล นี่อะไรวะ ไม่รู้คุณผู้ชม เอ็น โอ เค นกเงินสกุลนก โอ้โห โอ้เดี๋ยวนะ ไอ้นี่คือถ้ามีลูกศรคือซื้ออันนี้คือซื้อไอ้พวกนี้คือหมุนเข้าเองเหรอเองหมุนเข้าเองด้วยแหม ดวงเองทำด้วยอะไรวะ อ่ะมาดูความสำเร็จของเรากันบ้างคุณผู้ชม สถิติส่วนตัว อันนี้หมุนธรรมดา อันนี้ที่เราซื้อใช่ไหม ที่เราซื้อไปห้ารอบหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสามร้อยสามร้อยหกสิบ เอาคุณผู้ชมอย่างน้อยก็ได้เห็นอะไรดีๆถึงมันจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราก็ตามไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
And you won't need to know our names or our faces, but they'll carry on for us. You know it's a long way forward, so trust in me.